สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับ Teacher นุกในรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะ Teacher นุกนั้นนะคะจะมาสอนเรื่องอะไรนั้น หรือทบทวนเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ Teacher นุกนะคะก็จะมาทบทวนนะคะ เรื่องสระเอียกับสระอั่ว นะคะ ให้นักเรียนนะคะได้เข้าใจ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมๆกันเลยนะคะ สระเอียนั้นนะคะ เป็นสระเสียงสั้นเขียนไว้ข้างหน้าข้างบน และข้างหลังพยัญชนะนั่นเองค่ะ ส่วนสระอั่วนะคะ เป็นสระเสียงสั้นเหมือนกันนะคะ เขียนไว้ข้างบนและข้างหลังพยัญชนะนั่นเองค่ะ ค่ะ Teacher นุกนะคะก็มีประโยคสั้นๆนะคะ มาให้นักเรียนได้สังเกตสระกันนั่นเองค่ะ ไปดูประโยคแรกที่ Teacher นุกยกตัวอย่างมาเลยนะคะ ประโยคแรกนะคะ เด็กน้อยสวมรองเท้าเกี๊ยะ ไปซื้อขนมเปี๊ยะ นักเรียนสังเกตไหมคะคำว่าเกี๊ยะกับคำว่าเปี๊ยะนั้นนะคะ เป็นเสียงสระ เอีย นั่นเองค่ะ ทีนี้ ไปดูประโยคที่2กันเลยนะคะ ประโยคที่2 Teacher นุกตัวอย่างมาว่า เธอตีเขาดังพัว เพราะเขาทำให้เธอยั่ว นักเรียนเห็นลูกศรไหมคะที่ Teacher นุกชี้ลงมาคือ สระอั่ว นั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้ Teacher นุกนะคะก็มีวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับสระเอียและก็สระอั่วนะคะ มาให้นักเรียนได้ชมนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเรื่องสระมากขึ้นไปชมกันได้เลยค่ะ
คุณครูกวางเนอร์เซอรี่ แบบฝึกอ่านภาษาไทย ชุดฝึกประสมสระ สระเอีย เอีย อ่านว่า สระเอีย เกีย อ่านว่า กอเอีย เกีย เจีย อ่านว่า จอเอีย เจีย เตี่ย อ่านว่า ตอเอีย เตี่ย เบี่ย อ่านว่า บอเอี่ยเบี่ย เปี่ย อ่านว่า ปอเอี่ยเปี่ย เขี่ย อ่านว่า ขอเอี่ยเขี่ย เฉีย อ่านว่า ฉอเอี่ยเฉีย เถี่ย อ่านว่า ถอเอี่ยเถี่ย เสี่ย อ่านว่า สอเอี่ยเสี่ย เหี่ย อ่านว่า หอเอี่ยเหี่ย เคี้ย อ่านว่า คอเอี่ยเคี้ย เงี้ย อ่านว่า งอเอี่ยเงี้ย เซีย อ่านว่า ซอเอี่ยเซีย เทีย อ่านว่า ทอเอี่ยเทีย เนี้ย อ่านว่า นอเอี่ยเนี้ย เพี้ย อ่านว่า พอเอี่ยเพี้ย เมี้ย อ่านว่า มอเอี่ยเมี้ย เยี้ย อ่านว่า ยอเอี่ยเยี้ย เรีย อ่านว่า รอเอี่ยเรีย เลี้ย อ่านว่า ลอเอี่ยเลี้ย เวีย อ่านว่า วอเอี่ยเวีย ตออีตี ผอเอี่ยเพีย ตีเพีย กออกอ ปอเอี่ยเปีย กอเปีย ดออูดู ขอเอี่ยเขี่ย ดูเขี่ย คุณครูกวางเนอร์เซอรี่ แบบฝึกอ่านภาษาไทย ชุดฝึกประสมสระ สระอั่ว อั่ว อ่านว่า สระอั่ว กัว อ่านว่า กออั่ว กัว จั่ว อ่านว่า จออั่ว จั่ว ดัว อ่านว่า ดออั่ว ดัว ตัว อ่านว่า ตออั่ว ตัว บัว อ่านว่า บออั่ว บัว ปัว อ่านว่า ปออั่ว ปัว ขัว อ่านว่า ขออั่ว ขัว ถั่ว อ่านว่า ถออั่ว ถั่ว สัว อ่านว่า สออั่ว สัว หัว อ่านว่า หออั่ว หัว คัว อ่านว่า คออั่ว คัว งัว อ่านว่า งออั่ว งัว ซั้ว อ่านว่า ซออั่วซั้ว ทั้ว อ่านว่า ทออั่วทั้ว นั้ว อ่านว่า นออั่วนั้ว พั้ว อ่านว่า พออั่วพั้ว ม้ว อ่านว่า มออั่วม้ว ยั้ว อ่านว่า ยออั่วยั้ว รั้ว อ่านว่า รออั่วรั้ว ลั้ว อ่านว่า ลออั่วลั้ว ฮั้ว อ่านว่า ฮออั่วฮั้ว ทอเออเธอ ยออั่วยั้ว เธอยั้ว ดอไม้หันอากาศงอดัง ชออั่วชั้ว ดังชั้ว ผออั่วผัว ผอเอี่ยเผี่ย ผัวเผี่ย
วันนี้นะคะ teacher นุกนะคะก็มีการบ้านมาให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 169 ถึงหน้า 171 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ teacher นุกก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ อยากให้นักเรียนนะคะ ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะนักเรียน